Make you strong man.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Deity Hub นะครับก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการซื้อสคริปต์แล้วก็ใช้งานนะครับสคริปต์มือถือนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวแรกนะครับผมให้เราเข้าที่ Website นะครับผมของ deityhub.net นะครับแล้วก็กดมาที่ขวาบนนะครับผมมันจะมีปุ่มซ่อนอยู่นะครับผมให้เรากดเข้ามานะครับแล้วกดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ทำการกรอกบัญชีผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับโอเคพอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดว่า เราล็อกอินไปแล้วนะครับ ให้เรามาทำการเติมเงินนะครับ มาที่หน้าของ Top Up ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างซองเปล่านะครับจำนวน1ไม่สิ ถ้าเป็นสคริปต์มือถือนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 80 บาทนะครับ ก็ทำการสร้างมา 80 บาท แล้วก็ใส่ซองเข้าไปนะครับ 80 บาท จากนั้นนะครับให้เรามาที่ shop นะครับ หน้า shop นะครับร้านค้า แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ล่างสุดนะครับ จะมีสคริปต์ King Legacy มือถืออยู่นะครับเราทำการกดสั่งซื้อสินค้ามานะครับ แล้วกดซื้อสินค้าไปได้เลยนะครับ โอเคพอเราซื้อสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ขวาบนนะครับ มาที่หน้าของ history นะครับผมแล้วก็ เลือกนะครับสคริปต์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับก็คือ King Legacy มือถืออันนี้นะครับ กดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำการกด copy นะครับผมสคริปต์ตัวนี้มานะครับ เป็น copy key ตัวนี้มานะครับโอเคจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาที่ Discord นะครับผมของ deityhub.net นะครับก็ โอเคนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการเข้ามากดตรงนี้นะครับผมกดตรง emoji ไอ้เจ้าติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กแล้วเรายังไม่ได้ยศนะครับ ให้เราไปที่บัตร command นะครับทำการพิมพ์ทับ verify แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ เพื่อเป็นการรับยศ verify นะครับโอเคพอเราได้ยศแล้วนะครับ ผมให้เรามาที่ห้อง บัตร command นะครับทำการพิมพ์ ทับ redeem นะครับ ตามด้วยบอทนะครับ มันจะมีบอทอยู่สองตัวนะครับ ก็คือบอทสีดำกับบอทสีเขียวนะครับ สีดำนี้นะครับ เป็นบอทของคอมนะครับผมส่วนสีเขียวเป็นบอทของมือถือนะครับ ให้เรากดที่สีเขียวนะครับ แล้วก็เอา key เมื่อกี้เนี่ยมาใส่นะครับ แล้วก็กดส่ง command ไปได้เลย นะครับ โอเค ทีนี้คือผมมีไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ redeem ก็นะครับ ก็จะไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ทับ script นะครับทับสคริปต์ตามด้วยบอทตัวเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ King Legacy นะครับ แล้วก็กด enter ไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้สคริปต์แล้วนะครับ ก็ทำการ copy นะครับสคริปต์ตรงนี้ไปนะครับ copy แค่เฉพาะตรงนี้พอนะครับ ถ้าเป็นของมือถือก็ copy มาทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะส่วนที่มันเป็นตรงนี้พอนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปใส่ในตัวแกรมโปรแกรมรัน AceusX นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานสคริปต์ได้ปกติเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ see you again เจอครับ bye.